บ่ได้แบกมือเอา
ละโงก
จับนะเพิ่นละจ้า
แดงขาลายอีกแล้ว
แดงเป๊ะเลยเนาะ เห็ดผึ้งเขาแค้นจ้า เจ้านางอีกแล้ว นี่ ปลูกเพิ่น เขาว่ามันหลายอยู่ดอกเขาว่า คือบ่พอ
เครื่องฮ้อนขนาดครับ ต้นปกติเลย สิขึ้นได้บ่ล่ะนะ
ขึ้นเลย
โอ้ น่าจะได้อยู่ อยู่แท่งทาง
เอารถไถมันดึงขึ้นบ่ สวัสดีค่ะ พ้อกันกับนักล่าอีสานในเช้ามื้อค่ะ มื้อนี้สาวนางพาเข้าป่าแต่เช้าค่ะ มาส่องเบิ่งเห็ดผึ้งเขาดงในภูบ้านคำบากค่ะ ตามลุ้นตามชมนำกันค่ะ ว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานเห็ดบ่ ไปค่ะ
วันที่เท่าไหร่นาง
25 ค่ะ
25 เนาะ เห็ดไข่ครับ
สาวนางกับบ่ฮู้คือกัน
เห็ดไข่ละ
เก็บเลยแล้ว <laughs> ต้นเถา โอ้ย สวยๆ จ้า สวยแต่เช้าเลย เอาดอกนี้นะ นี่ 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 นี่
ป๊าดขา
ขาดอกนี้ ขาดอกนี้ บ่ได้แบกมือเอา
ฮะ
นี่ นี่ นี่
กลับไปกลับมาอยู่ โอ้ย
ขา ขา กระตาเขา ดอกหนึ่งโทษๆ จ้า โอ้ นี่ ดอกนี้นี่ นักล่าเพิ่นเห็นจ้า สวยอยู่จ้า สีแมงกินนิดหนึ่ง เวอร์เลยมันนี่
พี่เป็นเปื่อยนั่นนะ
จ้ะ จนเปื่อยจ้ะ ตัวนี้จังได้
ดำปืดเลยเนาะ
ตามพื้นเลย ผมบ่เห็นขามันบ่เห็นนะ
ค่อยๆหาเอาเล่นเอา
อะแม่กินของหนู ผมเห็นอยู่คนเดียว อยากสู่บันเดียวขาดลงไปลงมาอยู่ มา
เนาะเด็ด
สนอย่างสนามกับมือเก็บอยู่ในตาเนี่ย
นี่ก็ตาเป็นคนละทาง
มือกับตา
สามดอกเนี่ย อุ้ยลองเลยครับ
พี่ ปวกดอกเนาะ ค่ะ โอ้กินมันกินละ มามา ได้แล้ว โอ้ขาวๆด้วย
อู้น้ำเครื่อง เสร็จแล้วเข้าออก เอ้ย
แม่กิน มันข้างหลัง ข้างหลังเพิ่นน่ะ
โอ้ของมันเป็น
อุ้ย
เด็
น้านี่จะโกหัวตัดแฉะ
เอาตัวนี้มาก่อนก็ได้นะ นี่
นั่งเฉยอยู่ เห็นเท่านั้น
เห็ดผึ้งขาม
คือบ่ผอมหมู่เลยได้ผอมใจคือเพิ่นแน่
หมดเลยเหรอ
จ้า เอาพี่ดอกหนึ่ง
เห็ดเนี่ย
แม่งกิน ค่ะ ไว้กิน แจ้งแล้วเด้อจ้ะ สนางหักมากหมอแบดใส่คือเก่า โอ้ยบ่มีแดดดอกมื้อนี้ นี่เนาะ
เดือนข้าวละไอ้โอ้งามเนาะดอกนั้นเนาะ ขาเนี่ย ขาเนี่ยขาเนี่ย
ที่แต่บ่เป็นหมู่แล้ว
หน่อยๆเลย
ยังอีกอยู่เด้อ
ใช่เนาะ
เดี๋ยว
เล่นก่อนบ่
อ๋อ
นอนเฮ็ดเสียอีกแล้ว
เฮ็ดเสีย อ๋อโอ้เห็นดิ บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกเดียวเห็นสองสามดอกเฮ็ดนั่งคือเสีย
ไป เอาใหม่ยังไงนะได้ไหมนะ เห็นหรอบ่
บ่ เห็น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 แดด อืม
ขึ้นโหลดมาเองเลยแล้วนี่ ยามไปยามมาเนาะมื้อเช้าเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวสิพาไป
เอาเลย เสร็จแล้ว แค่น้ำเห็นเนาะ
จังแดงบ่เห็นดำดำ เออหันเลย มันข้างขามือเพิ่น
ใช่
นี่บ้านที่เด็กก็มี
โหนี่เนาะ
นี่สวย บ้านเธอเบอร์ โอ้ยเหนื่อยกินจ้ะ อยากกินเอาคือเก่าโอ้บ่ได้ โอ้ ไปหากระตาบัดนี้ เฮ็ดกระตา พี่
ใช่ไหม
ไหน
ค่าสัน
น้อยน้อยเขาน้อย
ขึ้นนะ
น้อยกับใหญ่เว้ย คืออยู่นำกันได้
สมเลยเนาะ รวมเลย
เอาก็เอา
นี่นะ โอ้ย
หักใหม่
แดงคงเลย
เอาบ่ได้ บุแฮง เห็ดผึ้งเขาแคนจ้า สาวนางบ่เคยเก็บแล้วก็บ่เคยกินนะจ้า สาวนางจะไปกินจ้ารอบนี้ นี่ ขอพี่ข้าวดงด้วย
นี่เขาแคน
โอ้ย ดอกกำลังสวยเลย โอ้ย ใช่เนาะ
นี่นะ นั่นๆ อ๋อ นี่เป็นหมู่เลยท่านนี่ นี่ เอาตัวผีก่อน
เอ้า
คนละดอก
สั่น สั่น สั่น
ตัวเทิงก็มีเด้อ โอ้ ตัวนั้นล้มเลย
ใส่
ห้อยหมูบ่หยัง นี่หาขึ้น
โอ้ย เนาะ
เออ
เบียดกันคักแท้
เกิดขึ้นกลางกงหมดเลย
ดอกน้อยจ้ะ คือบ่มีหมู่
แววแวว
บ่ได้ดอก เอาไปเลย ดอกหนึ่งแถบ เขาน้อย ไม่ตรงปลูกเพิ่น เขาว่ามันหลายอยู่ดอก เขาว่า ออกเป็นหมู่เลยบ่จัก
เขาแคนอีกแล้วครับ เอา มารุดดูขนาดนั้นเลย
มารุดดูเนี่ย เดี๋ยวดอกน้อยก็มีเด้อบัด จะอีหยังมันอีมันมัก อ้างว่าจะเฮ็ดบ่มี
เอาใบไม้ตรงนี้ข้างหน้า มันคือเกลือเลยนั่นละ รอยเดือกำลังกิน
หยุด ขอ
เอาไปไหน อืม มาไปอีกด้วย
สนางถือตาหน่อยมากจ้า ตาใหญ่เอาไว้รถจ้า บ่ได้จ้ะ โอ้ย
เดี๋ยวนะ
แม่น
เดี๋ยวเด้อ
จ้า ได้ป่ะนะ
จะได้อยู่
ได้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  ได้แต่นี่นะ เอาคือเก่า
ได้แกงมาตรงนี้นะ
มันบ่
แม่น
สามดอกนี่จ้ะ
ได้อยู่
นี่นี่
อุ้ย
อุ้ย
เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดอกได้
เห็นคนละดอก
นั่น
ข้างหลัง ฉันนั่งพอหมู่ใหญ่แล้วจ้า แต่ว่าหากมันก็อยากอันเป็นสาวแน่จ้ะ
พอดียำง่ายป่ะ
จ้ะ โอ้ย มันเบิดเลย
ขึ้นมาเนาะ
ขึ้นมาได้
โอ้โห แม่งจอ เดี๋ยว
บ่ทัน
เห็ด บ่ทันเลย นี่นะ
ตัวแม่งจอได้บ่
นะ
ขา เอา
แดงขาลาย แดงขาลายอีกแล้ว เดี๋ยวนะ
ได้แล้วอีก
เฮ้ยเรามาตัดโผไว้
ขาสวยอยู่ ไม่ได้ ไม่กินมัน ก็หาดีดอกนึง
ตัวนี้ก็แกงได้อยู่ แม่งเนาะ
แม่งกิน แม่งกิน เอาดอก
แต่ขาเนาะ ตัวนี้บ่ได้ดอกนี่ แม่บ่มีเป็นตามีแฮง
เป็นตัวฉลาดกว่าหมู่เนาะ
เนี่ย โอ้ เป็นดำเลย
โอ้ย มันก็ต้องเป็นกีเลย
งาม
เอาดอก พอเท่าละดอก เฟดเด้ กี่แม่นบ่เป็นหมู่ กี่แม่น
ลบบางงามเลย
ออกทีละดอกสองดอกจ้าปานนี้
เอาหันก่อนบ่
เจ๊เจ๊เจ๊นั่นเป็น
เห็นอยู่ ดอกกระแตน
ถึงสิข้อหักซะนั่นกะ เอากันมาเท่า
โอ้ ได้ปะ ได้อยู่นี่
ได้ ได้ ได้
แข็งอยู่
เอาไปดอก โอ้ย ดอก
โอ้ มันขาด วางมือขาเดียว โอ้ย เต็มมือเลยนะ
เต็มเลย
คุณ
บ่เห็น บ่เห็นก็บ่เห็นผู้ เครื่องบิน แมงกุดจี่
เดี๋ยว
ใส่ โอ้ย คักคักคัก
เดี๋ยวขา
มันกูเห็ดเด้อ เห็ดผึ้งขาลายเลือดจ้า
ผึ้งรวมเลยเนาะมัน
จ้า ดอกนมหายไปไหนไปแล้ว หัวใจ
เท้า ได้ดิ พวกตาบ
โอ้ย
ตุปุเลยวะ
ดุปุ
โอ้ย
หนึ่งนี่ เรียกแถว
<laughs> บ่เห็น
อุ้ยตัวนี้เหลือแต่หัว
ดำปืบเลย
ขากะเสีย อันนี้กะได้แต่ดอกพุ่นดอกหนึ่งใหญ่ หัวก็ได้ดอกอุ้ยตัวนี้ดอกใหญ่จังเลย
ใช่ไหม เดี๋ยว อุ้ยเขาอยาก ทางงามมัน
แม่งเจาะแต่ว่าได้แข็งอยู่
ขางแห้งนักเลย
คักคักคักงามแฮงจ้า เอา
สองดอกมันเป็น
สองดอกจ้านะ
โอ้ยงามจริงๆโอ้ท้อง
อีหลี เฮ็ดเพิ่งเขาแค้นจ้า ท้องเพิ่นดอกอ่อนสีนี่จ้า อีกแล้ว นี่ มาจ้า
เฮ็ดเขาแข็งครับยังงามเลย
ดอกเพิ่นสวยเนาะ ได้บ่น้อ ออกทานเนาะ เกือบเต็มตาไว้ดอกนี้
<laughs> ปาดละโงก
จับนะเพิ่นละจ้า
เป็นหลอดมาได้จังใดบุญ กำลังออกก็
กำลังเนาะกำลังย่างบนป่ากำลังเห็นสองดอกนี่ละจ้า
นะ
ดอกที่สองจ้า
ปาด นอน
ฉันนั่งออกมา
ให้สูนไปแล้วหันเกือบหมด
เกือบเฒ่า ไม่ออกดอก ตอนนี้มีอายุในเล็กน้อย ดอกที่สอง ตัวขอโทษว่าได้ตั้งใจ
แดงคาลายอีกแล้ว
แดงเป๊ะเลยเนาะ
งาม อ๋อให้ผมเขียนครับ
เทียมจ้า
เป็นหมูเลย
โอ้สวยแฮะ
ไปก่อนนะ ไปนะ
ถึงสิหมู่บ่ใหญ่ก็พอได้แกงอยู่จ้า นี่ดิ
นี่
เอา
พี่เวียแต่พี่ ตัวนี้
ออกท่าเลยนะ
ออกท่านอนเลย
โอ้ นั่นน่ะ ขึ้นหน่อย หน่อยแท้
ขึ้นละ
จับเลยจ้ะ
เดี๋ยวหน่อย พอดีเลย เป็นจั่งใดนางผลงาน
สุดยอดจ้า
สุดยอดกว่าเมื่อวานเนาะ
จ้า
เมื่อวานเฮาได้ตาหน่อยหนึ่งครับ มื้อนี้เฮาขึ้นภูสูง ก็สมกับการขึ้นอยู่ครับมื้อนี้
<laughs> สมกับบืนขี้ตมขึ้นมา
การขึ้นการเมื่อยอยู่ครับ เห็ดผึ้งขาวดงครับนี่ งามๆ เลย
อันนี้สิรวมแน่เนาะ
รวมเนาะ แดงขาลาย ผึ้งเหลือง ผึ้งเทียน สุดยอดครับมื้อนี้ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้กลับบ้านก่อนครับ
จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า